มึงเบรกเบรกเบรก
คนปะวะ
คนมึง
เฮ้ยเราต้องลงไปช่วยเขาปะวะ
มึงจะลงทำไมอยู่บนนี้แหละ มึงโทรเรียกตำรวจให้เขามาช่วย
ไม่ไม่เอามึงเบอร์กู้ชีพกู้ภัยอะไรก็ได้อะมึงเบอร์อะไรก็ได้อะ
เฮียเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เจอก่อน
หาเจอยังวะ
เจอแล้วเจอแล้วหนึ่งหกเก้านะโทรเลยนะ
เออเออโทรเลยโทรเลย
ค่ะพี่เอ่อ หกค่ะ
ค่ะ มีอะไรช่วยเหลือคะ
ค่ะพี่คือหนูเจอคนนอนกลางถนนนะคะพี่
ที่ไหนคะ
เอ่อหน้านี้ค่ะ ถนนลำลูกกาคลอง
ลำหินเลยแถวแถวลำ
คลองสิบอะค่ะ เอาแถวลำหินค่ะพี่
โอเคค่ะ
ค่ะ
ขอเบอร์ติดต่อกลับด้วยค่ะ
เอ่อศูนย์เก้าหกค่ะ
เฮ้ยกูว่าเขานอนนิ่งอ่ะเราลงไปช่วยเขาแล้วเอาไปโรงพยาบาลดีกว่า
เก้าเก้าหก สามเก้าเก้าหก
ค่ะ เดี๋ยวเราส่งเจ้าหน้าที่ไปนะคะ
ค่ะค่ะ เมนขึ้นมามึงจะลงมาทำไมเนี่ย อีมีนมึงขึ้นมา เฮีย อีมีนอีโอ้ยเฮียขึ้นรถเร็ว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  เฮ้ยไปเลยมึงไปเลยไป
เฮีย เฮีย เฮีย
กูบอกมึงแล้วใช่ไหมเนี่ยเนี่ยมันตามมาเนี่ยไม่เชื่อกูวะ
กำลัง
มึงอย่าโวยวายดิกูก็ขับอยู่อ่ะ
กำลังคำนวณเส้นทางใหม่
มึงจะมาให้กูโวยวายได้ยัง
มึงให้กูทำอะไรอ่ะ
คำนวณเส้นทาง
มันขับตามเรามาเนี่ยมึงรีบไปเลยมันตามมาแล้วเนี่ย
ไปก่อนดิ กูเร่งอยู่เนี่ย กูก็เร่งอยู่ไม่เห็นหรอเอออยู่อ่ะแอนอยู่ไอ้
เขาแซงมันไงดีวะ ไอ้มึงมึงมันมีปืนนะ
เฮีย เฮียทำไงดีวะทำไงดี มึง มึงใจเย็น
ไม่ได้มึงไม่ได้
มึงก่อนเลยมึงก่อนเลย มึง เฮีย เฮีย
เฮียมึงทำไงอ่ะ
มึงไม่ต้องกลัวแล้วเราใหญ่กว่าเว้ยเดี๋ยวกูจะขับชนแม่ให้หมดเลย เฮียมึงหาที่ก่อนไอ้แม่นมึงหาที่ก่อนไอ้แม่น
แล้วมึง
จริงเลยไอ้เฮียมึงหาที่ก่อนไอ้แม่น มึง เป็นไรปะวะ เฮีย ทำไมเลือดมึงไหลเต็มเลยวะเนี่ย